สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครองนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาพบกับเรื่องสรรหาผีเสื้อนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างลักษณะผีเสื้อที่อยู่อาศัยอาหารของผีเสื้อและ ประโยชน์และโทษของผีเสื้อนะคะ เด็กๆไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
เสื้อมีหลายชนิดมากเลยนะคะเด็กๆ แต่ละชนิดก็จะมีสีที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ลักษณะของผีเสื้อนะคะจะมีหนวด มีตา มีปีก มีลำตัว และมีขาค่ะ สวยมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าทำลายผีเสื้อนะ ดูเฉยๆนะคะ เป็นสัตว์มีปีกที่สวยงาม ผีเสื้ออาศัยอยู่ตามใบไม้ ต้นไม้ และในอากาศ และที่อื่นๆด้วยนะคะเด็กๆ ตรงไหนที่ผีเสื้ออาศัยอยู่ แสดงว่าพื้นที่ตรงนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ของผีเสื้อ ผีเสื้อพบเห็นอยู่ทุกหนทุกแห่ง ผีเสื้อเป็นสัตว์ที่สวยงาม อาหารของผีเสื้อก็คือ น้ำหวานจากเกสรดอกไม้ค่ะ ถ้าเด็กๆอยากจะเห็นผีเสื้อนะคะ เด็กๆก็ต้องทำไมคะ ใช่ค่ะ ปลูกดอกไม้เยอะๆเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวผีเสื้อก็จะมากินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ของเด็กๆค่ะ เมื่อมันโตเต็มที่นะคะ มันจะไปวางไข่ตามใบไม้ต่างๆค่ะ จากนั้นไข่ก็จะฟักออกมาเป็นตัวหนอนค่ะ อาหารมื้อแรกของตัวหนอนนะคะก็คือเปลือกไข่นั่นเองค่ะ จากนั้นหนอนมันก็จะกินใบไม้กินกินกิน กินจนมันตัวอ้วนเต็มที่ มันก็จะไปหากิ่งไม้ เพื่อเกาะ ชักใยห่อหุ้มตัวเอง เรียกว่า ดักแด้ค่ะ จากนั้น ดักแด้ มันก็จะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ฟักออกมากลายเป็นผีเสื้อนั่นเองค่ะ ว้าว น่ารักจังเลยค่ะ ผีเสื้อ เป็นแมลงมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ประโยชน์ก็คือ ให้ความสวยงาม ช่วยผสมเกสรดอกไม้ ส่วนโทษของผีเสื้อนะคะ บางชนิด หากเราไปโดนหรือไปสัมผัสมันเข้านะคะ บางคนอาจจะมีอาการแพ้ได้ค่ะ อาจจะคัน อาจจะปวดหรือบวมนะคะ เพราะฉะนั้นทางที่ดี อย่าไปสัมผัสผีเสื้อ เป็นการดีที่สุดค่ะเด็กๆ ปล่อยให้ผีเสื้อ โบยบิน อย่างสวยงามดีกว่านะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับสรรหาผีเสื้อ เด็กๆคงจะ ทราบ กันแล้วบ้างนะคะว่าผีเสื้อมีลักษณะอย่างไร รูปร่างยังไง ที่อยู่อาศัยหรืออาหารของผีเสื้อ รวมทั้งประโยชน์และโทษของผีเสื้อสำหรับสัปดาห์นี้ คุณครูก็ขอสอนไว้แค่นี้นะคะ แล้วก็เจอกันใหม่สำหรับสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ